สวัสดีครับผมกลับมาพ้อกันอีกหนึ่งคลิปดีๆทางช่อง YouTube นักเลงพระท้องถิ่นนะครับ ก่อนอื่นเลยก่อนเข้าสู่เนื้อหาการแนะนำวัตถุมงคลนะก็ฝากกด ไลค์กด Subscribe นะครับถ้าเกิดว่า รับฟังข้อมูลไปแล้วเป็นข้อมูลที่ดีเป็นข้อมูลที่น่าสะสม เป็นข้อมูลที่น่าแชร์ต่อก็ฝากกดแชร์ด้วยครับเด้อ ฝากกดติดตามให้นำแน่ด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันวัตถุมงคลนะครับที่เห็นอยู่ในมือนี้นะครับเป็นวัตถุมงคล อีกหนึ่งสำนักของจังหวัดอุดรธานีครับซึ่งเป็นเหรียญเก่าแก่ของจังหวัดอุดรนะครับ เหรียญที่เห็นนี่คือเหรียญ พระพุทธชินราช ที่ระลึกใน การปลูกต้นโพธิ์นะครับ เหรียญนี้นะครับ จัดสร้างในปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด นะครับซึ่งเป็นที่ระลึกในการปลูกต้นศรีมหาโพธิ์นะครับโดยการดำเนินการจัดสร้างโดย จอมพลป.พิบูลสงครามนะครับ ได้นำต้นโพธิ์มาแล้วก็มาปลูกไว้เป็นที่ระลึกอยู่จังหวัดอุดรธานีนะครับอันนี้ก็ประวัติประมาณนี้นะครับเด้ออาจจะแบบเบื้องลึกเบื้องหลังอย่างผมยังบ่ฮู้แต่เหรียญนี้ได้รับความนิยมแล้วก็มีการเล่นหากัน ในวงจร ในวงการพระของจังหวัดอุดรธานีมา มาอย่างยาวนานนะครับ เหรียญนี้ค่อนข้างที่มีสภาพใสนะครับแต่ทั้งหลังสภาพสวยสมบูรณ์ครับ ค่อนข้างที่หายากนะเหรียญยุคเก่า นะครับเอาเขาเบิ่งรายละเอียดนะครับ ด้านหน้านะเป็นพระพุทธชินราชนะครับกระไหลเงินนะครับบ่มีตัวหนังสือยังบอกครับ นี่กระไหลเงินหนาๆเป็นกระไหลเงินหนานะครับนะต้องหนานะครับบ่แม่นบางแต่อันนี้มันอาจจะสึกไปน้อยนะครับ ลักษณะการตัดมีรอยฟันชัดเจนนะครับ เหรียญนี้ว่ากันว่าได้รับการปลุกเสกจากพระเกจิท้องถิ่นของจังหวัดอุดรธานีนะครับ ทั้งหลวงปู่ขาวนะครับ จันฝันอาจารย์วันหลวงตาบัวนะครับหลวงปู่บุญมานะครับ และก็เกจิสายอีสานเบอร์ต้นๆของสายหลวงปู่มั่นร่วมกันปลุกเสกนะครับเพื่อแจกเป็นที่ระลึกในการ ปลูกต้นโพต้นโพนี่ปลูกในปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ นะครับแต่เหรียญสร้างย้อนลงมาเพื่อเป็นที่ระลึกในปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด นะครับ อยู่ในทำเนียบของพระหนังสือจตุรทิศ อุดรนะครับเหรียญตัวนี้เป็นเหรียญยุคเก่านะครับอาจจะให้ข้อมูลที่มีรายละเอียดหลายบ่ได้นะครับ ซึ่งเพราะว่าวัตถุมงคลบางอย่างเนี่ย ผมก็บ่ได้ศึกษามานั่นมาเยอะอย่างมากมายครับผมแค่ศึกษามาพอเป็นมาพอเหรียญเป็นแนวทางในการสะสมนะครับซึ่งเป็นพระท้องถิ่นของจังหวัดอุดรนำนะครับใจความสำคัญคือให้เบิ่งแค่เหรียญนะครับให้เบิ่งวัตถุมงคลที่ผมได้เอามาแนะนำมีการจัดสร้างจริงมีการเล่นหาในหมู่นิยมสะสมพระเครื่องท้องถิ่นจริงนะครับบ่แม่นพระที่อุปโลกมาขายนะครับ อันนี้เป็นเหรียญเก่าแก่ของเมืองอุดรนะครับนะ ข้อมูลนี้ก็ หลายคนโลกอินเทอร์เน็ตมันก้าวไกลอยู่แล้วครับก็ลองเข้าไป search หาข้อมูลในโลกออนไลน์ได้นะครับส่วนที่ผมนำมาให้ เบิ่งมาแนะนำนี่ก็เพื่อ ได้เบิ่งวัตถุมงคลเพื่อเป็นแนวทางในการสะสมนะครับ ว่าวัตถุมงคลมีลักษณะการเบิ่งอย่างใดนะครับมีข้อมูลอย่างไรที่พอเราจะเป็นแนวทางในการสะสมบ้างนะซึ่งเป็น ซึ่งนี่น่าจะเป็นใจความสำคัญ พอสมควรครับ ข้อมูลผมอาจจะบ่แน่นหนาคือจังครูบาอาจารย์ท่านอื่นได้แนะนำนะครับแต่ผมให้โฟกัสที่วัตถุมงคล ที่ผมได้นำมาให้ชมนะ รับชมรับทัศนะกันนะเพื่อเป็นแนวทางในการสะสมเพียงเท่านั้นครับเพราะว่าบางอย่างนี่มัน เฮาก็ เมื่อของมีผลประโยชน์มันก็น่าจะมีของเลียนแบบออกมานะครับเนาะ แต่ยังบ่เคยยังบ่เคยเห็นเกณฑ์นะครับสำหรับเหรียญ ที่ระลึกในการปลูกต้นโพปีเก้าเจ็ดยังบ่ทันว่า ได้เจอของเกนะครับหรือว่าผมอาจจะบ่เจอเองผมเหรียญตะพะแท้ <laughs> ความเกผมบ่ได้เบิ่งนะครับ <laughs> แต่ยังบ่มีอีหลีครับยังบ่มีเหรียญเกนะ อันนี้ก็เป็นอีกวัตถุมงคลยุคเก่าของจังหวัดอุดรธานีนะครับก็ฝากให้สะสมรุ่นใหม่นะครับ ที่หาข้อมูล แล้วก็เปลี่ยนแนวทางจากการขายมาเป็นการสะสม ไว้ให้ ลูกให้หลานไว้ให้เป็นสมบัติ สืบต่อไปในภายภาคหน้านะครับอันนี้ก็มีสิ่งที่ดีมาแนะนำเพียงเท่านี้สำหรับมื้อหน้าถ้ามี วัตถุมงคลสำนักใดของจังหวัดอุดรธานีมาแนะนำถ้าอยาก ได้รับทราบข้อมูลก่อนคนอื่นเขาก็กดไลค์นะแล้วก็กดติดตามได้เลยครับนะเมื่อผมได้นำคลิปวิดีโอ วัตถุมงคลใดมาลงนี่มันก็สิเด้งขึ้นให้เห็นเลยนะครับนี่ก็ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะเด้อครับเด้อมื้อนี้ก็มีสิ่งที่ดีมาแนะนำเพียงเท่านี้สำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีครับ